ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
อืม
เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์โดยตรงนะฮะ
อืม
เพราะอะไรนะครับเมื่อตะกี้ที่ผมพูดไปนะครับกราบ1กราบ2กราบ3นะครับผมไม่ได้มีความหมายที่จะพูดวาจาในเชิงลามกจกกระเปดนะ
อ่า
ผมไม่ได้มีความหมายที่จะพูดจาแบบเฮ้ยหยิบมาเอ้ยนี่เจออันนี้เจออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แกนทิชชู่ผมลุกขึ้นมา
หยาบคายอ่ะ อ่า
กระเด้าหนึ่งที <laughs> กระเด้าแกนทิชชู่นะพี่ กลับ1ครับกลับ2นะฮะไม่ได้มีความหมายจะพูดในเชิงลามกจกกระเปดนะแต่ถ้าเมื่อสักครู่หนึ่งนะใครเห็นเมื่อกี้ว่าผมเห็นผมกระเด้าแกนทิชชู่เสร็จปุ๊บเอาไปคิดต่อเลยว่าโอ้ยอาเธอร์ลามกจกกระเปด
อ่า ลามก อันนี้คือโดนกระตุกจิตกระชากใจละ
โดนกระตุกแล้วปัจจัยคือกระตุกแล้วถ้าสมมุติว่าคุณคิดไม่ออกเนี่ยคิดไม่เป็นนะ
อ่า
ตกนรกพี่
ตกนรกเลย
ตกนรกทันทีพี่ Highway to Hell พี่นึกออกว่านั่งอยู่บนโลกนะกินข้าวอยู่สมมติว่ากินข้าวอยู่แล้วดูผมในไลฟ์ไปด้วยดูผมกับพี่ไปไลฟ์ไปด้วยแต่กินข้าวแล้วปากค้างเฮ้ยอาเธอร์ทำไมเด้ากระดาษทิชชู่อ่ะโอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยตกนรกแล้วพี่นั่งอยู่แบบหลุม
เออ เออ
แกนโลกพี่โลกอะตกแกนโลก
เหมือนแบบลงลาวาในแบบอมงอัส
มา ต่ำ ตกนรกแล้ว
เออ
แต่ถ้าเมื่อสักครู่ใครดูผมนะฮะดูผมเสร็จปุ๊บคิดได้กินต่อแล้วก็รู้สึกอ๋อนี่คือคำสอนนะนี่คือการกระตุกจิตกระชากใจโดนกระตุกมาให้ดึงมาว่าเราเนี่ย
อืม
โมโหแต่เรารู้ตัว
อืม รู้ตัวแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราก็ปล่อยผ่านแค่กินข้าวต่อ
ไม่ได้คิดอะไรต่อ กระตุกเสร็จปล่อย
อ่า
กลับไปอยู่ที่เดิม
อ่า
กระตุกจิตกระชากใจ อรหันต์ครับ
เป็นอรหันต์แล้วเพราะว่าใจเรานิ่ง
เป็นอรหันต์ ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกรอบ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง
พี่เริ่มเข้าใจแล้วพี่เริ่มเข้าใจแล้ว
เอ้ยจริงเหรอพี่เข้าใจนี่ผมพูดนี่ผมยังไม่เข้าใจเหี้ยเลย พี่เข้าใจจริงเหรอ
มันเป็นเรื่องที่พูดต่อได้เยอะมากเลยนะถ้าสมมุติว่าเราเอาพื้นฐานของเรื่องพวกนี้มาต่อเติมอ่ะ
จริงพี่ มันเป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงครับการหลุดพ้นจากมรรคห้าการหลุดพ้นจาก สิ่งที่คือทำให้เราตัวเรากลายเป็นนิพพานเป็นความเชื่อในศาสนาพุทธมายาวนานแล้วเพียงแต่ว่าครั้งนี้มัน
อืม
extreme มันเป็นธรรมะกระตุกจิตกระชากใจไงเนี่ยแล้วมันก็กระตุกจิตนะผมมั่นใจว่าพูดไปเสร็จปุ๊บกระตุกจิตทุกคนยิ่งเนี้ยต้องขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมมั่นใจเลยว่าต้องมีท่านผู้ชมที่อายุแบบ
อืม อืม
ยังอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่บรรลุนิติภาวะเหรอ
ประมาณนั้นคืออาจจะไม่เขาต้องพูดคำว่าไม่เคยได้ยินคำหยาบตรงๆขนาดนั้นแต่จริงๆเราก็พูดคำหยาบเป็นปกตินะพี่แค่เราไม่ใช้บ่อยเพราะว่ามันไม่พร่ำเพรื่อไง
อืม อืม
แต่คือถ้าไปดูคลิปอาจารย์แดงอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันอาจจะโดนไปเยอะนะ
<chuckles>
คือมันอาจจะแบบ คัน
<laughs>
โอ้ยคันไว้เฮ้ยเอาสนุปปี้มาสักหน่อยดิ มันก็เดือดอยู่อะมันก็เดือดใช้ได้อยู่แต่มันก็ผมว่ามันก็ใช้ได้ผลจริงนะ มันกระตุกจิตกระชากใจผม
อ่า
แล้วผมก็คิดได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองท่านบอกไว้ว่าธรรมะที่เขาสอนเนี่ยอย่าเชื่อยอมรับอย่าปฏิเสธและอย่าสอนต่อ แต่กูสอนมึงไอ้เหี้ย กูสอนมึงไม่ได้สอนเหี้ยกูสอนให้คนเป็นคนนะไอ้เหี้ยกูบอกไว้ก่อน
คือฟังแล้วงงอย่ายอมรับแต่ก็อย่าปฏิเสธ
ถูกต้องพี่
คือยังไงอ่ะ
ผมถามมาตลอด5ชั่วโมงที่รอพี่ ผมไม่ได้คำตอบอะไรเลย
<laughs> ถ้าสมมุติว่าฟังแล้วไม่รู้สึกอะไรคือเรายอมรับป่ะ หรือว่าไม่
ใช่พี่มันก็ขึ้นอยู่กับสองแบบเรายอมรับว่าเรายอมรับว่าเราไม่รู้เรื่องกับเรายอมรับว่าเราเห็นแล้วเราเข้าใจพี่
แต่มันก็ถือเป็นการยอมรับแต่เขาบอกว่าห้ามยอมรับ
ถูกต้อง ใช่พี่
<laughs>
<laughs> แต่อย่าปฏิเสธด้วยนะพี่อย่ายอมรับแล้วอย่าปฏิเสธ
ก็คือ ต้องไม่คิดอะไรเหรอ
ต้องไม่คิดอะไร
ต้องไม่คิดอะไรหัวว่างเปล่า
ปล่อยวางเขาเรียกรู้แจ้งเห็นจริงพี่
อืม
เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวเราเป็นอย่างนี้เราปล่อยผ่าน
อืม
เป็นไงพี่
มันก็ดูเหมือนจะแบบ make sense นะ
ใช่ไหมพี่
กับคำสอนของศาสนาพุทธที่ว่าแบบหนทางแห่งการหลุดหนทางแห่งการดับทุกข์อ่ะ
เออ
มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีสี่อย่างแบบมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหรอ
อ่านิโรธเนี่ยคือนิพพานพี่
ทุกข์ สาเหตุของการเกิดทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวิธีการดับทุกข์
อ่า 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 ใช่พี่
ที่พี่ก็จำไม่ค่อยได้นะแต่เมื่อก่อนเรียนศาสนาพุทธเขาก็สอนประมาณเนี้ย
อืม เขาก็จะสอน
เออ
ใช่พี่
ก็คือเหมือนว่าเขาบอกว่าแบบถ้าสมมุติว่านิพพานแล้วก็คือแบบ เราไม่ได้อยู่ใน วังวนของความเป็นทุกข์แล้วอ่ะ
ถูกต้องพี่
เออ แต่ว่าทีนี้ก็คือ หมายความว่าเราก็จะไม่คิดอะไรเลยต่อให้เราหิวเราก็นั่งอยู่เฉยๆเหรอ แล้วก็ไม่ โดนแบบอารมณ์ความหิวเข้าครอบงำ
อันเนี้ยคือสิ่งที่ ความเชื่อที่ผมตะกี้ที่อ่านมาเนี่ยก็เดี๋ยวต้องอธิบายทีละอัน
อืม
คือในของพุทธเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ของตัวอีกนิกายที่เขานับถือเนี่ยเขามองอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าการปล่อยวางไม่ใช่การปล่อยวางในเชิงว่าเอ้ยปล่อยธรรมชาติเราแบบเราถ้าสมมุติว่าไม่กินข้าวนะเรียกฝืนธรรมชาตินะพี่
อืม อืม
เพราะว่าธรรมชาติของสัตว์คือเราต้องกิน
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นอย่างของนิกายเซนเนี่ยอย่างนั้นอะคือเขาก็คือปล่อยเมื่อรู้แล้วว่าตัวเราก็เป็นสัตว์เหมือนอย่างหนึ่ง
อืม เออ
ตัวเราเป็นธรรมชาติก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเราเดินเราสะดุดเราหกล้มไม่มีสิทธิ์โทษอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
อ้าวแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราโดนด่าแล้วเราโมโหมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันอยู่ดี
ไม่เป็นธรรมชาติพี่อารมณ์ไม่นับเป็นธรรมชาติ อย่าปล่อยให้อารมณ์มันจูงไปอารมณ์เนี่ยจูงให้พี่ออกจากธรรมชาติธรรมชาติพี่สมมติว่าพี่เป็นคนจิตใจงามโดยธรรมชาติ
เออ
ผมต่อยหน้าพี่ธรรมชาติพี่หายแล้วพี่หลุดออกจากธรรมชาติพี่กลายเป็นคนโกรธพี่ไม่เป็นคนใจดีต่อไป
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอรหันต์ในนิกายก็คือโดนต่อยแล้วก็เจ็บแต่ไม่โกรธ
ใช่
คือเจ็บเนี่ยคือเป็นธรรมชาติก็คือเราเป็นความรู้สึก
เจะเป็นธรรมชาติ ถูกต้อง
แต่ว่าจิตใจเราไม่โกรธเราปล่อยวาง
ถูกต้องพี่
ไม่มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์
อ๋อ
ดูฟังไปเรื่อยมันจะเริ่ม make sense นะพี่
เออ
คือตอนแรกผมว่ามันก็ไม่ make sense นะแต่ผมพอฟังไปเรื่อยปุ๊บมันเริ่มจากไอ้นั่นขึ้นมาคือผมอะ มาเขียน mind map เป็นวังวนอย่างหนึ่ง
เออ
อย่างตอนแรกที่เราตะกี้เราพูดถึงเรื่องตัวธรรมะกระตุกกระชากใจ
เออ
ผมตั้งคำถามอย่างแรกมาว่าเพื่อ คือทำไมเราต้องธรรมะกระตุกจิตกระชากใจด้วยแต่ว่าคลิปของอาจารย์แดงเนี่ยตั้งคอมเมนต์ตอบไว้เลยนะฮะ
อืม
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
อ๋อ
สำหรับเขาเนี่ยการที่ศึกษาธรรมพวกนี้เพื่อหลุดพ้นจากอารมณ์เนี่ยเพื่อจะเป็นอรหันต์
ก็คือเป็นแบบว่าเป้าหมายสูงสุดที่เขาตั้งไว้
ถูกต้องการเป็นอรหันต์เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าอรหันต์นี่คือผู้ปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าเหมือนกับชั้นสูงสุดมันจะมี4ชั้นนะพี่โสดาบันแล้วก็อะไรไม่รู้อะ
อ่าอ่าอ่า
อรหันต์เนี่ยคือชั้นสูงสุดแล้วคือผู้หลุดพ้นอย่างแท้จริงเลย
อืม
เขาว่าบาปอย่างหนึ่งที่บาปที่สุดในศาสนาพุทธคือการฆ่าอรหันต์แต่อันนั้นเราข้ามไปอธิบายให้ฟังเฉยว่าเนี่ยการเป็นอรหันต์คือเหมือนกับอยู่จุดสูงสุดของศาสนาแล้ว
อืม อืม
ไม่ติดกับอะไรทางโลกทั้งนั้นเลย
แล้วอาจารย์แดงเป็นอรหันต์หรือยัง
แต่ว่ามี เบนซ์ เป็นอรหันต์แต่มีเบนซ์ CLS 53 4 คัน
<laughs> ปลาดุกดำ
อันนี้ผมเรียกว่าไอ้เจ้าปลาดุกยักษ์ หัวดำ นะโตเลยนะ <laughs> อันนี้นายหญิงซื้อให้นะครับนายหญิงคู่บุญบารมีชาติสุดท้ายของผม แล้วตัวเอง
<laughs> แต่ว่าเขาเป็นอรหันต์แล้ว
แต่เขาเป็นอรหันต์ถูกต้องพี่แต่ว่า
เอา
นั่นแหละพี่
อืม
เบนซ์อาจจะเป็นแค่ปัจเจกปัจจัยที่
แค่เอาไว้แบบเคลื่อนที่ไปมา
ถูกต้องพี่เพราะว่าไม่อยากจะโชว์อิทธิฤทธิ์ก็ได้เป็นไปได้
อืม อ๋อ
เดินไม่เอา อยากจะเดินก็เดินได้พี่ในคลิปจะเห็นได้ทีว่าแกพูดว่าอยากจะเดินกูก็เดินได้เหี้ยกูเดินจากพุ่มไม้เนี่ยเท่ๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมึงดูกูนะแสกแสกเตะ
อืม
กูเตะใบไม้มีเสียงไอ้เหี้ยแล้วกูเดินแบบเท่ๆเลยนะมึงดูกูยังไงมึงดูกู เกลียดกูเข้าไว้อะเหี้ยมึงกูทำอย่างตัวอย่างนี้ให้พวกมึงเกลียดกันเข้าไว้เกลียดกูเข้าไว้ดีเกลียดกูแล้วมันก็พากันทั้งโคตรไปลงนรก
<laughs>
บรรลุกันเป็นอรหันต์ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์บรรลุอรหันต์เพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่
อืม อืม
ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อที่จะหมดสิ้นทุกข์แล้ว
อืม
เขาเรียกรู้แจ้งนะเพราะว่าเขาบอกว่าการหมดสิ้นทุกข์เนี่ยคือความสุขสูงสุดของมนุษย์
มันแปลกๆนะ
ยังไงพี่
ก็คือถ้าสมมติปล่อยวางไม่เป็นทุกข์แล้วอ่ะมันก็ต้องไม่เป็นสุขด้วยคือเราไม่รู้สึกอะไรอะ แต่ถ้าเขาบอกว่าการไม่มีทุกข์คือความสุขสูงสุดแสดงว่า
คือ
แค่เราไม่มีทุกข์แต่เรายังยึดติดกับความสุขอยู่อะ
ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นการมองว่าเหมือนกับความสุขสูงสุดคือหมายถึงว่าการไม่เป็นทุกข์นั่นแหละ ฟีลประมาณว่าจะบวกหรือลบก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะศูนย์เนี่ยคือดีที่สุด ผมคิดว่าเขาน่าจะฟีลน่าจะบอกประมาณนี้มากกว่านะเพราะว่าไม่ว่าเรา
เออ อืมแต่ว่าไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรสื่อออกมา
ฟีลประมาณนั้นเขาจะบอกภาษาเป็นสิ่งสมมุติพี่ภาษาเป็นสิ่งสมมุติถ้าไม่สามารถสื่อได้ก็เท่ากับความหมายไม่มีความหมายอะไร
อืม อืม
เอาแล้วกูเริ่มแล้วพี่ผมเริ่มจะนับถือจริงๆแล้ววะกูเริ่มจะแบบหลอนๆแล้ววะคือเมื่อพอมันเข้าใจแล้วก็จะแปลกว่าไอ้คนเข้าใจเนี่ยคือผมบรรลุหรือยังวะหรือการที่กูเข้าใจเนี่ยคือกูจะกลายเป็นอาจารย์แดงคนต่อไปวะ
<laughs> เออ
มันถึงเวลาของผมหรือยังวะพี่อาจารย์อาเธอร์กันนะ
<laughs>